สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ EP 1 นี้จะนำทุกท่านไปรู้จักบริษัท MP Uniform Inter Trading จำกัดหรือในชื่อแบรนด์ว่า MP Uniform ซึ่งเป็นผู้นำในด้านการผลิต จำหน่าย รับสั่งผลิตชุดยูนิฟอร์มโรงงาน MP Uniform มุ่งเน้นผลิตสินค้าเกรดพรีเมียม คัดสรรผ้าวัสดุอุปกรณ์ ที่จะนำมาประกอบเป็นชุดอย่างพิถีพิถันเน้นเกรดท็อปของท้องตลาดพร้อมกับทีมงานคุณภาพ ในทุกขั้นตอนของการผลิตเพื่อให้แน่ใจว่าได้ส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า MP Uniform มีกำลังการผลิต 18 หัวจักรซึ่งยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในแต่ละช่วงเดือนโดยเน้นการผลิตให้ลูกค้าภายในประเทศเป็นหลักและทำการตลาดจัดจำหน่ายผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซในหลายช่องทาง โดยจะไม่มีเซลล์เข้าไปแนะนำสินค้าถึงออฟฟิศของลูกค้า แต่สามารถประสานงานให้จบครบทุกอย่างได้ในทางออนไลน์ค่ะ โดยมีหลายช่องทางในการติดต่อประสานงานหรือตามที่ให้ไว้ในท้ายคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเดินทางไปสอบถามดูสินค้าหรือลองไซส์ชุด ที่หน้าร้านได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางไปลองไซส์ที่ร้านได้ ทางร้านจะส่งตารางไซส์พร้อมคลิปวิดีโอแนะนำการวัดตัว เทียบหาไซส์ไปให้ลูกค้าเพื่อให้ได้ขนาดไซส์ที่ถูกต้องตามที่ต้องการค่ะ คลิปถัดไปจะแนะนำตำแหน่งที่ตั้ง พร้อมกับเส้นทางที่จะเดินทางไปยังร้านค้าขอบคุณที่รับชมค่ะ